สวัสดีครับ พบกับ Bumper to Bumper ครับผม ตอนนี้ฮะเราอยู่กับรถที่คุ้นเคยนะครับ เพราะว่าเราเอามา โอ้โห เพลงมันเหลือเกินเดี๋ยวหรี่เสียงหน่อยนะฮะอ่าเราเอามาทดสอบกันหลายรอบแล้วนะครับผมกับ Suzuki XL7 นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น MPV ที่ทำยอดขายได้ดีทีเดียวสำหรับ Suzuki นะครับผม ทำไปแล้วกว่าประมาณ ห้าพัน คันนะครับ ขายได้ประมาณ ห้าพัน คันในประเทศไทยนะ ตั้งแต่เขาเปิดตัวนะ ก็ มันมีอะไรดีเหรอวันนี้นะฮะเรา ไม่ได้มาทดสอบนะครับ เพราะว่าถ้าอยากดูทดสอบ เราก็ทำให้ดูเลยแล้วนะครับ มีข้อมูลไปแล้วดูจากลิงก์นี้ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากรู้ว่าคันนี้ น้ำมันเต็มถัง ขับได้ไกลขนาดไหนนะครับ ก็มีอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับผมเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ จะได้รู้ว่า เติมน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยเจ้า Suzuki XL7 เนี่ย สามารถวิ่งไปได้ไกลขนาดไหนกี่กิโลเมตรนะครับผม ก็บอกได้เลยว่า ทะลุมิติอะฮะผมนะ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยอัพนะครับ ก็เรียกได้ว่าประหยัดจริงๆนะฮะวันนี้ เรากำลังจะเดินทางไปที่เขาใหญ่นะครับไปเส้นทางเขาใหญ่ ก็ ช่วงเปิดประเทศเนาะ เปิดประเทศก็ได้ทุกหลายคนก็อยากออกมาเดินทางท่องเที่ยวกันครับ ผมว่า Suzuki XL7 คันนี้นะมันตอบโจทย์ได้หลายๆอย่างนะทั้งการขับขี่ในเมืองนะครับที่มีความคล่องตัวนะครับ มีความนุ่มสบายในการขับขี่นะครับแล้วก็ มีอัตราประหยัดน้ำมันที่เรียกได้ว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ และอีกอีก อีกด้านหนึ่งก็คือ มันสามารถพาเราอะ ออกไปท่องเที่ยวได้ครับออกไป แคมปิ้งนะ ที่เพื่อนๆฮิตๆกันนะฮะตอนนี้นะฮะก็แค่มีแหลกหลังคามาให้แล้วด้วยนะมีราวหลังคามาให้แล้วด้วยก็แค่ ไปซื้อเต็นท์หลังคามาแปะติดเข้าไปนะฮะมันก็สามารถ พาคุณไปแคมปิ้งเท่ๆนะครับกางเต็นท์นอนบนหลังคารถเท่ๆชิลๆได้นะครับ ก็ลุยได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับ XL7 นะครับผมให้ให้เพื่อนรู้ดีกว่าว่ามันลุยได้ประมาณเนี้ยนะฮะประมาณประมาณ ชิลๆแบบดินดินเดินเดินนิดๆอะไรเงี้ยนะครับเพื่อจะเข้าไปที่ที่แคมป์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้า XL7 คันนี้มันเวลามันใส่เต็นท์หลังคาแล้วเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ โปรโมชั่น นะครับโปรโมชั่นใกล้ปลายปีแล้วเนาะ แล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีการจัดงาน Motor Expo แล้วนะครับผม ซูซูกิก็น่าจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามผู้บริหารกันว่า เจ้า XL7 คันนี้นะครับ มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆให้เพื่อนๆได้เลือกในปลายปีนี้นะครับ ผมก็ลองดูนะครับ ส่วนสมรรถนะเครื่องยนต์เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Ertiga นะครับ เอาง่ายๆมันคือ Ertiga ที่เป็นตัวท็อปอ่ะ เป็นตัวตัวแบบ เหนือ Ertiga ขึ้นไปอ่ะ เหมือน Xpander และ Xpander Cross XL7 เนี่ยจะไปวัดกันอยู่ไปไปวัดกับ Xpander Cross ไม่ได้ Xpander ธรรมดานะครับผม มันสูงกว่า Ertiga นะครับ สูงกว่า Ertiga นิดนึงนะครับผม เพราะแม็กขอบแม็กเขาให้มาเป็นขอบ สิบหก นะครับ เครื่องยนต์เดียวกับ Ertiga นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซีซี หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับผม ถามว่าขึ้นเขาได้ไหมขึ้นได้ เพราะผมก็รู้อยู่ว่าเพื่อนๆหลายคนที่ดูคลิปอ่ะก็เห็นอยู่ว่าว่าเราไปที่เขาค้อกันมาแล้วนะครับ ก็ขึ้นเขาลงเขาสบายๆนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ทันใจอะไร ไม่ทันใจเท่าที่ควรเท่านั้นเอง ถ้ามันชันมากๆอะนะ แต่ถ้ามันมันเขาไม่ได้ชันมากโอ้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ไปแบบสบายๆเนียนๆนะครับ แต่ถ้าชันมากๆเราก็ค่อยๆขึ้น ค่อยๆไปตามจังหวะรอบของเครื่องยนต์ไปนะฮะ ตอนนี้ฮะเราเข้าเข้าสู่ ทาง เดินเล็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสวยงาม อะไรขนาดไหนนะฮะ แล้วก็เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไปชมกัน ไปไปเที่ยวกับผมเนี่ย ไปไปด้วยกัน โอ้โห ทางนี้ก็ก็ไม่ไม่น่าจะมี รถนักท่องเที่ยวเข้ามานะ โอ้โห ก็เนี่ย พาลุยได้ประมาณเนี้ยเนาะ มันเป็นรถที่ผมบอกว่ามันเป็นรถที่แบบ ราคาไม่ได้สูงมาก เราจับต้องได้ง่าย แถมมันใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็มี มันมันนั่งได้ถึงเจ็ดที่นั่งอะนะ แล้วก็สามารถปรับเบาะได้ โดยที่เราสามารถขนของไปเที่ยวขนของไปแคมปิ้งได้อะไรอย่างเงี้ย ในราคาประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ เจ็ดแสนเจ็ด ประมาณเนี้ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามันคุ้มค่า กับการลงทุนซื้อรถสักหนึ่งคัน แล้วเราก็สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบออกเดินทางท่องเที่ยว ในวันหยุดนะครับ ก็ XL7 น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆเหมือนกันนะ ส่วน อย่างที่ผมบอกเนี่ย นี่นี่ผมกำลังเดินทางเข้าป่าไปเพื่อหาโปรโมชั่นให้เพื่อนๆนะเพื่อนๆนะฮะแล้วเดี๋ยวโปรโมชั่นมันรออยู่ในป่า นะฮะเพราะว่าผู้บริหารเขารออยู่ในป่า <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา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 ขับขับเข้าป่าไปเพื่อ ไปหาร้านกาแฟนะฮะ เป็นร้านเป็นร้านหนึ่งที่สวยแหละนะเดี๋ยวลองดูว่ามันสวยขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวเราไปสอบถามเรื่อง โปรโมชั่นกันนะฮะปลายปีนี้โบนัสออกมีหรือเปล่า นะฮะ โบนัสออกถ้าใครได้โบนัสก็ลองดูนะฮะรถใหม่นะครับก็ลองดูที่ XL7 เนาะ น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาทีเดียว นี่ลุยเข้าไปฮะเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ยลุยเข้าไปเลยลูดเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวฮะนุ่มนวลสบายนะฮะ ถึงแล้วเพื่อนๆนี่มาดูเลย นี่ที่ผมบอกเว้ย XL7 เอาไปติดเต็นท์นี่ตัวนี้นะแต่งมาเรียบร้อยดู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 ชุดแต่งเขาเนี่ย นี่ sporty นะครับชุดแต่ง sporty รอบคันนะครับรอบคันแต่ที่เด็ดนี่คือ XL7 นะเขามี roll bar มีบาร์ข้างบนให้อยู่แล้วถูกไหมเราก็ไปซื้อไอ้ไอ้คานขวางตรงนี้สองตัวใช่ป่ะกับเต็นท์มาเต็นท์นี่ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นนะแปดหมื่นอะไรเงี้ยเจ็ดหมื่นกว่าแปดหมื่นนะครับ โหใส่เคปลงเคปล่ามาให้ด้วยนะตัวนี้ตัวตัวแต่งเนาะนะ ก็ เนี่ยครับความอเนกประสงค์ของ XL7 มาดูที่ด้านหลังนี่เพื่อนๆ เปิดไม่ได้รกโคตรนะฮะคืออย่างงี้ ข้างในอ่ะ ก็ยังนอนได้เว้ย คือนอนนอนข้างบนได้สองใช่ไหม ข้างในก็ยังนอนได้เปิดมาเอามุ้งครอบ เฮ้ย ได้ถึงประมาณสักสี่คนได้อยู่นะสี่คนได้อยู่ พร้อมขนอุปกรณ์ต่างๆนี่เราขนมาเนี่ยหมดนี่เรายัดลงไปใน XL7 นะเอ้ยเราขนมาเนี่ยอยู่ในนี้นะครับเรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลายนะครับกับราคาที่คุ้มค่า เอาเป็นว่ามันถูกกว่าคู่แข่งอะนะครับผมมันคุ้มค่าแล้วมันถูกกว่าราคาถูกกว่าคู่แข่งนะครับเทียบกับ Ertiga Ertiga มันเป็นรถอีกประเภทหนึ่งที่ที่ที่เขาเรียกว่า เอาไว้เน้นใช้งานในเมืองนะครับใช้งานในเมืองใช้ให้นั่งสะดวกสบายสำหรับสำหรับ ครอบครัวนะครับผมแต่เจ้า XL7 เนี่ยมันเป็นแบบรถแบบ ที่มันสามารถทำอะไรได้เยอะกว่ามันสูงกว่าแล้วมันก็เหมาะกับสถานการณ์ทุกวันนี้นะกรุงเทพชอบน้ำท่วม สูงนะครับลุยน้ำสบายนี่ ถ้าเพื่อนๆสนใจไปติดอันนี้นะแปดหมื่นเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนี่เดี๋ยววันนี้เราจะนอนในนี้เลยไหมเฮ้ยเราก็นอนไปในนี้แข็งแรงนะเพื่อนๆนอนได้ โอ้โห โคตรชิลอะเพื่อนๆนะฮะ ก็ไม่ต้องกลัวหล่นนะครับผม ตอนกลางคืนก็นอนบนหลังคาปลอดภัยเย็นสบายนะครับ กับวิวเขาใหญ่แบบนี้เนาะ กับรถอเนกประสงค์คันนี้ Suzuki XL7 ถ้าเพื่อนๆชอบ ตอนนี้ยังมีแคมเปญอยู่นะเพื่อนๆ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะฮะ แถมฟรีบัตรเติมน้ำมัน สามพัน บาท แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีส่วนลดชุดแต่งให้ด้วยประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ย ประกันชั้นหนึ่งมีให้แน่นอนนะครับ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยังมีให้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ส่วนโปรโมชั่นในงาน Motor Expo รอติดตามนะครับ Motor Expo มีโปรโมชั่นเสริมเข้ามาให้เพื่อนๆอีกแน่นอนนะครับ รอดูนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวไปนอนก่อน <laughs> นอนในนี้แหละวันนี้นะฮะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับ Bumper to Bumper อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถสนุกๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะฮะ Car Buddy นะครับ แอปดีๆสำหรับคนรักรถนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า เจอกัน บ๊ายบาย